มาปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศค่ะ มีการเผยแพร่ภาพเหยื่ออาวุธเคมีในซีเรียในสื่อออนไลน์ ซึ่งก็มีการตั้งข้อสันนิษฐานว่าฝ่ายที่นำมาใช้อาจเป็นรัฐบาลซีเรียหรือไม่ก็รัสเซีย สื่อออนไลน์เผยแพร่ภาพเหตุการณ์ที่ประชาชนในเมืองข่านชีคุนจังหวัดอีลิปซึ่งอยู่ในเขตยึดครองของกลุ่มกบฏต่อต้านรัฐบาลซีเรียถูกโจมตีด้วยอาวุธเคมีเมื่อวานนี้ โดยในภาพเห็นได้ว่ากลุ่มนักรบในท้องถิ่นช่วยการปฐมพยาบาลในเบื้องต้นด้วยการนำน้ำไปฉีดพ่นใส่ผู้คนเหล่านั้นซึ่งมีทั้งผู้ใหญ่และเด็กเล็กที่อยู่ในสภาพอ่อนแรงและหมดสติอยู่บนพื้นเพื่อขจัดสารเคมีที่ติดค้างอยู่ตามร่างกาย ขณะที่กลุ่มสังเกตการณ์ด้านสิทธิมนุษยธรรมในซีเรียได้สันนิษฐานว่าเครื่องบินรบที่บินมาทิ้งระเบิดเคมีใส่ประชาชนอาจเป็นฝ่ายรัฐบาลซีเรียหรือไม่ก็กองทัพรัสเซีย ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึง ห้าสิบแปด คนในจำนวนนี้เป็นเด็กเล็กถึง สิบเอ็ด คน อีกทั้งยังมีผู้บาดเจ็บอีกราว หกสิบ คน ซึ่งทั้งหมดมีอาการเหมือนกันคืออาเจียนหมดสติและน้ำลายฟูมปาก